นี่เรามาที่ วันนี้ที่เชียงคาน ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงครับก็คนก็จะยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ร้านค้ายังไม่ตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีประมาณ 5-6 โมงนะครับ ตอนนี้เราจะไปหากินข้าวกันนะในเชียงคานนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นบ้านทรงไม้สีน้ำตาล ทรงเก่าๆ ทรงดั้งเดิมนะนี่แล้วก็ต้องไม้ก็ต้องดั้งเดิมด้วยนะ เก่านะครับ ต้องหาไม้เก่ามาสร้างเดี๋ยว 6 โมงนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ แถวนี้จะคึกคืนมากเลย
ต้องไปหน่อยครับ
เดินชมวิวเข้าไปข้างล่างนะเดินชมวิวเข้าไปเส้นกลางนะเดินซื้ออาหาร
ตอนนี้ออกมาจากกินข้าวครับ 6 โมง ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะ ร้านค้าก็เริ่ม เปิดขึ้นมาเยอะๆแล้ว แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูนะเนาะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ที่เชียงคาน ไก่ทอดหาดใหญ่ เอ้า ไก่ทอดหาดใหญ่มาอยู่เชียงคาน โอ้หอย ของเด่นเมืองเชียงคานนะครับมะพร้าวแก้ว สังเกตนะครับ ขนาดมีการปรับปรุงใหม่นะ ก็ยังใช้ไม้เก่าๆมาทำเพียงแต่ภายในเอาใหม่นะครับแต่ว่าภายนอก จะเป็นไม้เก่า ก็จะเน้นอย่างนี้แต่ภายในนี่ ของใหม่เลยเชียงคานอาจจะเน้นแบบ อันนี้ไว้ก่อน นี่ขนาดโรงแรมนะครับเนี่ยโรงแรมก็เป็นอย่างนี้ฮะ
เมี่ยงคำ
นี่เขาจะเอกลักษณ์ไว้เลยเนาะขนาดโรงแรมก็ต้องเป็นอย่างนี้จิต <laughs> โรงแรมนะครับเนี่ย
เปิดประสบการณ์เมี่ยงคำไม่เคยกินเลย
งัดกินทั้งใบตองเลยบ่ใบตองเหรอน่าจะเป็นผักของมันเป็นไงใช่อยู่ป่ะเอาเลยรู้สึกอิ่มอยู่ ไอติมบาหยัน อ๋อไอติมที่เขาใส่ที่แตงด้วยเนาะอ๋อ ไอติมที่ใส่แตงนะครับ
ไอตัวที่น้องได้เลย
นี่เป็นร้านกระเป๋า อันนี้ก็คือที่จะ ดูเนี่ยไม่ว่าร้านจะเป็นยังไง แต่สภาพบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ทั้งสองฝากข้าง ทำไมครับ นั่งจักรยานเลย
นั่งมาได้
เหรอมันนั่งไม่ได้เหรอ จะยังไงจะยังไง จะยังไง
มันหายแล้วอ่ะ
ของฝากเชียงคาน ช้อน มีจักรยานให้เช่าด้วย เชียงคาน กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา สูตรเด็ด เชียงคาน เดินไปกินไป
เอาหรอกก็เปิดสอบ ไม่เชื่อนะ
เสื้อผ้าตัวไหน
เสื้อช้างอะที่มันเหมือนเอวของ ด้านข้าง สวยปะ
ข้างบนใช่ไหมข้างใน
ค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นลักษณะ
เสื้อขาว
ของผู้หญิงใช่ไหม
ใส่กับรองเท้า คู่ลงไป ใส่สบาย
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไร ไอศครีมบาหยันก็คือใส่ผลไม้ รสชาติก็คือรสชาตินี้แหละใช่ไหม
รสชาติ
แคนตาลูป
ไอติมกะทิค่ะแต่ว่าเป็นไอติมกะทิที่เข้าได้กับหลายผลไม้มาก
แล้วเวลาเรากินนี่มันแคนตาลูปอะไรมัน
ถ้าตามที่เอามาจะเป็นไข่มุกค่ะ ที่รู้สึกว่า work ที่สุดนะเอามากินคู่กัน
อ๋อแคนตาลูป คือทับลงไป เราก็ได้กัดแคนตาลูปด้วย
ลองทานในคำเดียวดูนะคะ
ลองดูจิต ก็คือ ให้มีทั้ง
ไอเหรียญ
แคนตาลูปแล้วก็ไอศครีมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องกินแบบนี้ เอาแล้วเอาลองดู <laughs> อิ่มแล้วบ่
เหรียญ5ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ไอศกรีมมาหยันแอนตาลูป
มีอยู่อ่ะได้
ใช่ไหม กินต้องกินคู่กัน
หน้าร้านต้องบอกอร่อยไว้ก่อน
คู่กัน ส่วนใหญ่ก็ ตีตาเชียงคานไว้ก่อนนะ เจอเสื้อที่สนใจแล้วครับนี่ สวยอยู่ เขาเจอแล้วครับเขาเจอที่แวะแล้ว ตะวันกำลังจะตกดิน
หนูอยากให้แม่กินเยอะๆบ้าง แสดงว่าเริ่มอิ่มแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาอยากให้กินหรือเขารักเขาห่วง <laughs> นอกจากเสื้อผ้าก็มีไข่ครก ไข่ครก อ๋อหมายถึงขนมครก ไข่ครกชงเครื่องทรงเครื่อง นี่เป็นน้ำลำไย
ข้าวจี่ร้อนๆจ้า ข้าวจี่โบราณอ่ะข้าวจี่โบราณข้าวนุ่มๆเลยค่ะ
อันนี้ มะพร้าวแกะ มะพร้าวเส้น
ไปลอยแก้วค่ะอร่อยนะคะลูกชกลอยแก้วค่ะ
อะไรนะนี่ มันคืออะไรนะ
ลูกชกลอยแก้ว
ลูกชกเป็นยังไงอะ
อร่อยนะคะรับสักถ้วยไหมคะ
ลองดูไหมเออ ลองดูครับ ลูกชก อ๋อนี่ อันนี้คือ
ลูกมัน
ลูกมันก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของจริงไหมนี่
ของจริงค่ะพี่ลูกชกไหมคะ30 ปีไม่แค่คนเดียว
โอ้ ยาว
นะคะ
พันธุ์เดียวกับมะพร้าวไหม
ตระกูลเดียวกันค่ะ
อ๋อต้นมันคล้ายๆกัน
ต้นเหมือนต้นมะพร้าวเลยค่ะ
ลูกชก
ไหมคะ30 ปีไม่แค่คนเดียวนะคะ
เราจะลองดูนะครับ มันจะรสชาติยังไงอ่ะ ชิมชิม
ตระกูลเดียวกันค่ะพี่ค่ะเป็นลอยแก้วค่ะ
ลองชิมดู
ลอยแก้วค่ะ แต่อันนี้มันจะหนึบกว่า
อันนี้ลูกชกนะครับ เดี๋ยวให้แผนกชิม
เป็นผลไม้ป่าค่ะ
ของเราชิม
ตังก่อนค่ะนะคะลูกชกไหมคะ30 ปีไม่แค่คนเดียวนะคะ
อ่ะชิมไป
ลอยแก้วค่ะอร่อยนะคะลูกชกลอยแก้วค่ะ ลูกชกลอยแก้วค่ะเป็นผลไม้ป่าใกล้หมดเลยนะคะ
หวาน
หมดแล้วหมดเลยค่ะเหลือสองถ้วยสุดท้ายนะคะ
หวานมากไหม
ไม่ได้หวานมาก
อร่อยนะคะลูกชกลอยแก้วค่ะ
ไม่หวานมาก ก็น่าจะได้อยู่ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มคึกคืนนะครับ พอจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ก็จะเริ่มมีคนมาเดินเยอะแยะ แล้วก็ร้านค้าก็มาตั้งเยอะขึ้น นะเห็นแม่ค้าบอกว่าลูกค้านี่จะผลัดเปลี่ยนนะครับ ไม่มี ขาประจำนะนานๆคนก็มาเดินนะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยว นะถนน จากเลยมาที่เชียงคานนี่โอ้ถนนดีมาก เอาแล้วเจออีกแล้ว พี่โน เจอโอ้คนนิ่งเออผมนึกว่าจะนิ่ง
ไปถ่ายรูปแล้วเอารูปพี่เขาเร็ว
แล้วก็พี่ครับ โอ้นึกว่าจะนิ่งนึกว่าโจ๊กเกอร์ หนึ่งสองสามอย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย
mini heart mini heart โดนอ่า
โอเค นี่เราเจออย่างนี้ตลอดนะครับทุกปีนะฮะ โอ้ตรงนี้ ใกล้จะสุดแล้วนะครับตอนนี้นกกำลังจะเข้ารังแล้ว เสียงเจียวเจียวเจียว อ๋อจะสุดแล้วเนี่ยนะ ก็จะมาถึงริมฝั่งโขงแล้วนะ จุดที่เป็นเรียวๆมีของกินนะครับแถวนี้ เน้นไปทางพวกข้าวเนาะ เน้นเป็นข้าวไปเลยอะ อาหารกินเอาพร้อมที่จะกลับบ้านอะ โอ้ แก้วไม้ไผ่เชียงคานโอ้ ผลิตภัณฑ์จากไข่แก้วไม้ไผ่ เออ35 3ใบร้อย ทุกใบเลยใช่ไหม ขนาดนี้ขนาดนี้ แล้วตัวเล็กล่ะ อ๋อตัวเล็ก20นะครับเนี่ย แก้วกั๊ก เอาไปไหนจิ๊ด ค้าไหม
มาได้เลยนะคะ3 ใบ 100ได้จ้ะ
เชียงคานนะครับนี่สวย เอาตัวใหญ่เลยไหมหรือไง เอาตัวใหญ่เลย เอาตัวนี้อันหนึ่งเนาะ เพื่อจะได้ เห็นขนาดมันเนาะ สวยนะครับ แก้วไม้ไผ่ เราก็จะได้ ใหญ่สองเล็กหนึ่งนะ3ใบร้อย แถบนี้ก็จะเป็นของกินแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าโรงแรมแล้วนี่ไม่มีอะไรให้กินแน่ <laughs> ถ้าจะกินต้องซื้อไปเลย ที่เราจะกินอะไรอีกไหม ตอนดึกอ่ะ
ขยะทิ้งได้นะลูกนะ
โอ้อันนี้เป็นซาลาเปา เกี๊ยว เสื้อผ้าสวยๆนะ ผ้านี่น่ารัก ลายแปลกๆสวยมาก มันสั้นๆนะ แบบนี้จะเป็นตุ๊กตาเลยดิ
จบแล้ว
ตุ๊กตาผู้ใหญ่
เพราะว่าเราดูดกันอยู่
โอ้คนเริ่มเยอะแล้วคึกคืนแล้วเริ่มถี่ขึ้นมาแล้ว เป็นของเก่าเนาะของยุคเก่า วิทยุก็มี ดังเดิม แผ่นเสียง เจ็ดให้มานะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นหากอยากจะเทคใครเมื่อฉันรักอยู่แล้ว เคย แรก
เดินไปกลับก็ <laughs> ขาเริ่มล้าเหมือนกันนะครับ โอ้นี่กระเป๋า ใกล้จะสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ขาเริ่มตึงแล้ว พี่โนบ่นจากนอนแล้ว นี่ครับนั่งกินที่ระเบียงคืนนี้เนี่ย เครื่องรางของขลัง โอ้
ที่เปิดขวด
อ๋อที่เปิดขวด
300
เราก็นึกว่าเครื่องรางของขลัง หมูกระทะนะครับเนี่ย โอ้ร้านหมูกระทะ แต่ว่ายังไม่มีคนนะ คนก็คงจะหมูกระทะมีทุกที่นะร้านนี้มีฉายหนังแต่วันนี้ไม่ฉาย โอ้นึกว่าฉายวันนี้ เออ จากนี้ก็จะออกแล้วนะครับ หมดแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นโรงแรมเป็นอะไรเนาะที่พักแล้วนะออกจากจุดที่นี้
ที่พัก
อ๋อคนที่เขามาพักแถวนี้เขาก็เดินเลยเนาะตอนเช้าๆก็ทำบุญ
ใช่แล้วก็รอใส่บาตร
นะนี่ก็คือบรรยากาศเชียงคานนะครับพี่น้องเช้าๆมาก็จะมาพักโรงแรมแถวนี้นะครับ แต่เราจะมาแต่เราไปไกลนะวันนี้ <laughs> ไปที่อะไรนะที่แอ่งคุดคูเลยแก่งคุดคูเลย ไปพักตรงโน้นนะครับเพราะเช้ามาจะต้องไปเลาะแก่งคุดคูนะ